ที่ผมทิ้งท้ายไว้นะฮะว่าเดี๋ยวจะมีคำถามเนี่ยไหมคุณได้แบบว่าลองนึกดูซิว่าคุณถ้าเป็นคุณคุณจะตอบยังไง
ได้
นี่อย่างคุณแป๊ะในการแสดงคุณพอไหวไหม
ได้ครับได้ผมจบการแสดงมาครับผม
จบการแสดงมาอย่างผมในการแสดงผมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ผมอยากจะถามคุณนะ
ว่า
คุณ
โอ้โห
ถ้าเราตัดเหตุผลทุกอย่างทิ้งไป แล้วไม่คิดว่าเราเป็นอะไรอะ สิ่งที่มึงอยากทำคืออะไร
ผมอยากมีโน่ กับแม่โจไม่ต้องจบไม่ต้องจบพี่ต้องจะอ้วก
แปะ
โอ๊ย
อารมณ์มาจริงอารมณ์มาจริง
ไม่ได้
จับมือกัน
เฮ้ยเขาตัดไปที่ปลาทองตอนนี้เขาเก็บปลาทองมากเลยรู้เปล่า
อยากมีอะไรนะ
ผมอยากมีโน่
โอ้จัดให้
ไม่อันนี้คือปลานีโม่อะ
รับรองว่าโอโอโนโอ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 โนเลยทีเนี้ย มันจิ้นมันฟินนะ
แน่นอน มันฟินมากเลยคุณผู้ชม
love ป่วย love ป่วย
Love Sick The Series นั่นเองก็บอกนะสองคนนี้นี่มาแรงแล้วบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกระแสนั้นโด่งดังไปถึงประเทศจีน
อืม
เวียดนามอินโดนีเซียนะลาวแล้วก็รวมไปถึงอิตาลีแล้วก็เยอรมันด้วย
เห็นพี่แป๊ะเนี่ยขึ้น IG เนี่ยในประโยคเนี่ยลองตีความหมายผมสักหน่อยดิหรือคุณผู้ชมที่ดูในช่วงนี้นะฮะถ้าเราตัดเหตุผลทุกอย่างทิ้งไป แล้วไม่คิดว่าเรา
คืออะไร
คืออะไรสิ่งที่มึงหรือปุณเนี่ยนะฮะอยากทำคืออะไรคือยังไง พอ โอ้โหกล้องได้ซูมไปตรงปากพ่อ
คืออย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนกันมันคือมาจากนิยายใน เว็บหนึ่งเว็บเด็กดี .com นี่แหละครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของชุลมุนวุ่นรักของเด็กนักเรียนกางเกงน้ำเงิน
ครับ อืม
ก็เกี่ยวกับชายล้วนนี่แหละก็เป็นเรื่องของผู้ชายแท้ๆจริงๆเลยแต่ว่าเรื่องราวมันเกิดความรักขึ้นระหว่างผู้ชายกับผู้ชายขึ้นได้ยังไงเพราะว่าเรื่องของเพื่อน
อืม อืม
เข้ามาแล้วเริ่มรู้สึกว่าทำไมเรารักเพื่อนคนนี้จังทำไมเรารู้สึกว่าเราสนิทกับเพื่อนคนนี้จัง
อืม อืม
จนวันหนึ่งเริ่มมีความรู้สึกดีๆขึ้นมา
อ๋ออย่า
จนกลายเป็นว่ามันคือสิ่งที่ผิดคือสิ่งในตอนแบบว่าสิ่งคำว่าผู้ชายกับผู้ชายที่รักกันเนี่ยคือสิ่งที่ผิด
อืม
เขาก็เลยถามไงว่าถ้าเกิดเราตัดเหตุผลทุกอย่างทิ้งออกไป
ไอ้คำว่าผิดนะตัดหัวทุกอย่างออกไป
ทิ้งออกไปแล้วเราไม่คิดว่าเราคืออะไรหมายถึงว่าเราไม่คิดว่าเราคือเพศอะไร
เป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ใช่สิ่งที่อยากทำคืออะไร นี่ก็คือผมอยากมีโน่ก็คือปุณอยากมีโน่
อ๋ออยากมีโน
นี่ก็คือกัป่ตันกับไว้นั่นเองเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปงานเขามา
โอ้โหแล้วคุณดูสินี่คือคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการไหม
ดังมากคุณผู้ชม
ดังมากไหม
คืออย่างนี้
ชื่อจริงเขาชื่ออะไรชื่อในหนังก่อนชื่อในละครก่อน
ชิ้นหนาชื่อปุณกับโน่
ปุณกับโน่แล้วชื่อตัวจริงเขาล่ะครับ
ชื่อไว้กับกัปตันครับผม
ไว้คอน skinhead ชื่ออะไร
คนที่ skinhead คือกัปตันคนนี้ชื่อไว้คนนี้ชื่อไว้
อ๋อผมยาวนี่คือชื่อไว้
อันนี้คือกัปตั
ถ้า skinhead ในกัปตัน
นดังมากคุณผู้ชมบอกตัวเมื่อวานนี้เนี่ยคือเราเข้าไปเนี่ยเราโอเคแล้วมีหมายมาคือกะเรากล่าวว่าเราไม่ได้ไปทำข่าวหรอกเรากะจะไปหาน้องเฉยๆขำๆเราคิดถึงน้องเขาไม่ได้เจอนานคราวนี้ปรากฏว่าเมื่อวานโอเคไหนๆก็มาแล้วก็
เหรอ ครับ อืม อืม
สัมภาษณ์น้องเลยดีกว่าเพราะว่าวันแม่เพิ่งผ่านมาเราก็เลยเนี่ยเขาเมื่อวานเขามีจัด
อืมอืมอืม
fan meeting
โอ้ยทำไมเสียงกรี๊ดดังอย่างนั้นนะแฟนคลับเยอะไหม
ที่ Central Embassy เดี๋ยวค่อยดูให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน
โอ้นี่จากที่สูงเลย
เดี๋ยวดู คนเยอะมากเราเข้าไปข้างในถึงยากมาก
อ๋อนี่เขาเวลาที่เขาเรียกเนี่ยเขาเรียก
นี่คุณดูดิ
โอ้โห เฮ้ยโอเค
เดี๋ยวมีไอ้นี่สโลแกน น่ารักแล้วเขารู้งานนะเขารู้งานเขากอดกัน
นี่ เดี๋ยว รู้งานนี่คืออะไร
ไม่คือเวลาเขาทำอะไรคนก็จะกรี๊ดไปหมดเลยนี่ดูนี่อ่ะอันหนึ่ง
โอ้โหแฟนคลับเขาเยอะมากเลยอ่ะ Captain แล้วก็น้อง White นี่ผมต้องตามไอจีเขาสักหน่อยนะ นี่ดังแบบว่าช่วงข้ามคืนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยอมรับแหละว่าบทประพันธ์เรื่องนี้เนี่ย Love Sick เนี่ยดีมากมีคนอ่านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวเขาก็มีคำถามตั้งกันเหมือนกันนะเนี่ยเลือกน้องๆนักแสดงมาเนี่ยแล้วน้องๆเนี่ยจะเล่นถึงไหมจะเล่นได้ไหมอย่างแป๊ะเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านบทประพันธ์เนี่ยเล่นได้ไหม
ได้
ได้ดีไหม ดีไหม
ดี
โอ้ย
ที่ต้องมาคุยไม่ใช่
สายตรงสายตาไม่อยู่กับสคริปต์แล้วมองน้องเขา
มาเราไม่ได้ดูเนี่ยเราก็ดูพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยอันเนี้ยคือเมื่อวานเราไม่ได้เห็นภาพแต่ว่าเราเข้าไปอยู่หลังเวทีคือกว่าเราจะแทรกเข้าไปเนี่ยแล้วแฟนคลับน่ารักนะแฟนคลับรู้ว่าเราเนี่ยกำลังจะบุกคือเหมือนว่าเราจะเข้าไปเก็บภาพน้องๆอารมณ์หน่อยหลบหน่อยพี่แป๊ะซาดาราเดลี่มาดาราเดลี่มาดาราเดลี่มาทุกคนก็จะแหวกทางให้เราน่ารักมาก
เหรอ เราขออนุญาต เพื่อให้สื่อไปถ่ายเพื่อมาโปรโมทต่อ
แล้วก็พูดจริงโอ้จริงอย่างนั้นเนี่ยเชื่อจ๋าดาราเดลี่หรอ
เฮ้ยนี่เขาจีนมาด้วยเหรอ
มีคนจีนมาเขาบอกบินตรงมาเลยนะ โอ้ยตายแล้วเหนื่อยจังเลยพูดกันโน่อะแต่เห็นมีคนเขาบอกเกลียดปลาทองอยู่ดีไปเกลียดปลาทองเขา
โอ้จริง ทำไมนะเล่าให้ฟังหน่อยเก็บมาทำไม
ก็เมื่อวานไงผมอยากมีโน่แล้วแหละแล้วเขาก็จูบกันพอจูบกันปุ๊บก็มีการ featuring กันแต่ว่าเขาไม่ได้เน้นถึงเรื่องเซ็กส์ไงเขาเล่นในเรื่องของความรักใสๆเขาก็เลยตัดไปที่ปลาทองเพื่อเป็น symbol ของคนสองคน
เหมือนกับฟาลอง featuring อยู่คุณดูไม่ขาด จริงๆแล้วเขาเป็นการสอนวัยรุ่นว่าความรักนี่นะฮะโอเคเวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะต้อง
ที่ต้องพูดดีๆ
จริงๆความรักที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะต้องปลาคาร์ฟปลาทองกันไปเรื่อยๆครับผม
คืออะไรอะประคับประทอง
ประคับประคอง
ประคับประคอง
เอาช่วยแก้หน่อยสิ ก็เอาแบบปลาทองมาอ๋อนี่ไงความรักของเรานี่นะฮะต้องปลาคาร์ฟปลาทองกันไปเรื่อยๆฮ่าไหมครับ
โห เราโดนสองดอกแล้วนะต้น ไม่ฮาแต่ซึ้งชอบมากพี่ต้นขอบคุณมากเลยเดี๋ยวผมจะไปเล่น
โอ้โห เอา เฮ้ยเล่นมุกนั่นถูกเอาได้เหรอ
จริงๆ ถูกต้อง
ปลาคาร์ฟปลาทองนะ
ไปซาบซึ้งในเรื่องของความรัก
โอ้โห
นะ
เอ้า
มีโอกาสได้ไปเจอทั้งคู่นี่แหละครับผมนะเชื่อว่าหลายๆคนในตอนนี้เนี่ยก็แอบดูอยู่เหมือนกันในตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องทั้งสองคนพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ก็ตอนนี้มีรายการของจีนเริ่มมาสัมภาษณ์แล้วครับแล้วก็วางแผนกันไว้แล้วว่าอาจจะมีการไปโชว์ตัวที่จีนด้วยครับยังไม่ได้ฝึกเลย
ใช่ครับ
<laughs> ก็แบบจะลองสื่อสารอังกฤษกับเขาดูครับว่าแบบจะลองจะได้ไหม
อ่ะไว้มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ไว้ ไว้พอรู้เรื่องนะครับแต่พูด ฟังบางคำรู้เรื่องแต่พูดไม่ค่อยได้เพราะก็เรียนอยู่เรียนภาษาจีนตอนมปลายครับ
ได้
ก็ดีใจครับที่มีแฟนคลับมาคอย support ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานครับ
ก็ภูมิใจครับที่แฟนคลับเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ผมสองคนก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นเรื่อยๆครับอามาไม่ค่อยซีเรียสนะครับก็
อืม อืม
บอกว่าเป็นละครสนุกสนุก
อืม
เด็กๆอะครับมันไม่เสียหายอะไรมาก
ใสๆมันคืองาน
ใสๆใช่ ใสมาก
ของผม พ่อกับแม่ก็เข้าใจครับแบบมันก็เป็นเส้นทางหนึ่งในการเข้าสู่วงการบันเทิง ซึ่งผมก็ชอบอยู่แล้ว แต่ก็จะมีปัญหาสักเล็กน้อยกับทางญาติๆอะไรแบบนี้ครับ ก็อยากให้ลองปรับมุมมองดู ว่าแบบจริงๆ
ที่บอกให้ลองนี่บอกให้ใครลอง
นะ ให้ญาติแบบ
ให้ทุกคนให้ทุกคน
ให้ทุกคนลองดูให้ทุกคนแบบปรับเปลี่ยนแง่คิดดูว่าแบบรักมันคือสิ่งสวยงาม
เองก็บอกว่าจะมีภาค2ด้วย
ก็
มีครับ
มีประมาณ
ปลายปี
เริ่มถ่ายปลายปี
ก็จะเริ่มถ่ายปลายปี
ใช่ใช่ใช่
โปรเจกต์นี้จะเริ่มมาปลายปี
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมทกับช่วงงานอีเวนต์อยู่ครับที่แบบจะหาสปอนเซอร์หาแฟนคลับให้เพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็รอติดตามกันได้ในซีซั่น2และอาจจะมีซีซั่น3ตามด้วยครับ
ให้อะไรให้กับคุณแม่ ย้อนเวลาแล้ว
ของผมก็ซื้อน้ำหอมให้นะครับ
เป็นไงบ้างคุณแม่ปลื้มเลย
ก็ดีใจครับเกิดมาไม่เคยซื้ออะไรให้
ซื้อต้มหูให้มาครับ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคา 14,000 ครับ
ของแกอะไรอ่ะ1,500
500-600คนละคลาสกันนะ
อะไร
ได้ตังค์มาจากถ่ายซีรีส์ก็เอาไปให้หมามาซื้อให้หมามามันก็ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณนะครับที่ติดตามไว้กับกัปตันมาทุกๆงานเลยก็ไม่ผิดหวังจริงๆที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มการเรียน acting จนมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะมีทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณมากและก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ได้ไม่ทิ้งไปไหนหรอก
อายุเท่าไหร่เนี่ยพอรู้ไหม
อะไรนะ
ขึ้นเลข2ยัง
บ้าน้องนี่หรอน้องอยู่ม.4 ม.5 เอง
โอ้โห
แต่ส่วนไว้เนี่ยไว้อยู่มหาลัยปี1เอง
หล่อมากอะหล่อมากแล้วก็ผมว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เลยนะ
ได้
น้องอะไรนะอีกทีนะ
น้องไว้กับน้องกัปตันนั่นเองครับผมนะจาก Love Sick The Series
เอางี้ไว้กัปตันถ้านายดูเฮียอยู่นะเดี๋ยวเราไปอีเวนต์น่ะเดี๋ยวเฮียพาไปสร้างแลนด์มาร์ค
วันที่ 19 กันยายนนี้น้องจะมางานครบรอบ 9 ปีดาราเดลี่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 มาที่นี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวตามเฮียมาเฮียพาไปสร้างแลนด์มาร์คชอบมากเด็กๆ
เมื่อกี้มีเพื่อนแป๊บคนหนึ่งชอบ